ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางคล้า Welcome to ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเจน วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
สถาบันหลักของชาติ หมายถึง สาม สถาบันสูงสุดที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นรากฐานของความมั่นคงของประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วยชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์หนึ่ง สถาบันชาติ Nation หมายถึงแผ่นดิน อาณาเขตประชาชน และความเป็นปึกแผ่นของคนในชาติที่มีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีร่วมกันความสำคัญ เป็นที่อยู่อาศัยและทำกิน เป็นรากเหง้าของความเป็นไทย และเอกราชที่เราต้องช่วยกันรักษาสัญลักษณ์ในธงชาติสีแดง หมายถึงเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ และคนไทยที่ยอมสละเพื่อรักษาชาติไว้สอง สถาบันศาสนา Religion หมายถึงหลักธรรมคำสอนที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อให้คนในชาติประพฤติดี มีคุณธรรมและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขความสำคัญแม้ประเทศไทย จะมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติโดยพฤตินัย แต่สถาบันศาสนาในที่นี้ครอบคลุมถึงทุกศาสนาที่คนไทยนับถือ ซึ่งล้วนสอนให้คนเป็นคนดีสัญลักษณ์ในธงชาติสีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์แห่งศาสนาสาม สถาบันพระมหากษัตริย์ Monarchy หมายถึงองค์พระประมุขของประเทศ ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ ทรงปกครองด้วยทศพิธราชธรรม และทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎรความสำคัญ พระมหากษัตริย์ไทยทรงมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การกอบกู้และรักษาเอกราช รวมทั้งการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ มาจนถึงปัจจุบันสัญลักษณ์ในธงชาติสีน้ำเงิน หมายถึงสีประจำพระองค์ของพระมหากษัตริย์ความสัมพันธ์ของทั้งสามสถาบันทั้งสามสถาบันนี้มีความเกื้อกูลกันอย่างแยกไม่ออกชาติ จะอยู่ได้ต้องมีศาสนา เป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจคนศาสนาจะดำรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยชาติ และการอุปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขของชาติและทรงเป็นพุทธมามกะรวมถึงองค์อุปถัมภกของทุกศาสนา